แล้วจะทำยังไงทุ่มมากลางสนาม
ไปเก็บไป
หัวของเจแลนยังได้บอลอยู่
เก็บ
อ้าวสวยแล้วไปแล้วครับแหม จนไม่ติดตัดตาบอลไหมครับ ถือบอลไปจับง่ายๆนิ่มๆครับมือประตู
ไป
ลงมากลางสนาม
ไป
อ๋ออีกฝั่งเป็นบอลทุ่มของบ้านโค
ติดเขาเลยติดเขาเลย
ถ้าผลสกอร์เป็นอย่างนี้นี่บ้านเข้าจะเป็นที่หนึ่งในสายนะครับนี่
ออกกัน กันกล้วยกล้วยถือกล้วย ไปกล้วยไปวงเลย
ยังมอง
ออกกัน ถอยมาถอยมาเข้ม ถอยมา
อ้าวนะครับโอ้โหเหมือนบอลนำเลยนะครับเจแลนนี่
เข้ม เข้ม
มือประตูนี่ทำเหมือนบอลกำลังนำอยู่นะครับนี่
ไปกล้วยไปกล้วยเอาบอลลง เรียบร้อย
ครับนี่สุดยอดครับเข้าซอง
ถอยมาถอยมา เข้มตามเข้ม
โปดไปกลางสนามอีกครั้งหนึ่งมงได้แต่ยังไม่มีศูนย์หน้าเข้าไปช่วยนะครับ อ้าว
เฮ้ย
เกียบพลาดครับนี่
นั่นโอ้ยมาเข้มมาไปเลยง่ายๆกระชากเลย
ของหลังของ บ้านเข้าเกือบพลาดแต่ยังได้ครับ
เฮ้ยแตะ แตะไป
สกัดออกมา เป็นบอลทุ่มของบ้านเข้า
นั่นไม่ไอ้ กันเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นกันไปกลาง กล้วยกล้วยไปกล้วยกล้วย กล้วย ไป กันวันตัวกัน แต่ก็จะปล่อยไปเลยแม่ถอยมา
เจแลนได้ทุ่มบอลครับต้องเร่งแล้วครับเจแลน
ถอยมา ไป
ไม่งั้นจะเสียหายหนักเลยครับเนี่ย
เยี่ยมไป กล้วยหน่อยกล้วยกล้วยไป
โอ้ โอ้ยไม่